เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3นะ
อ่ะฮะ
3 2อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
สามไหม
เดี๋ยว
3
1 1 ถึง 3 1 ถึง 3
3 2 1
เองได้ที่
คนแรก
เดี๋ยวนี้มันมีสี่คนไม่ใช่เหรอ
คนแรกสูทเทา
มีสี่คนมีสี่คนฮัลโหล
นั่นไงหนึ่งกับสองนั่นไงน่ะหนึ่งกับสอง
ไอ้ หนึ่งคน
นั่นไงหนึ่งกับสอง
เออหนูได้แล้วจะได้ไม่เป็นไรแล้ว
ไอ้
เออเดี๋ยวผมที่สามเองผม
อ่ะ
ครับก็สวัสดีครับผม
36ครับ 36
ชื่อโกยวอนแบริ่งนะครับผม ก็ มาประกวดร้องเพลงนะฮะ
ได้ครับกี่ดอกครับ
เดี๋ยวนี้ใช้เพลงตื่นจากฝันของ
แตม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 
พี่ชาย
ครับ
พี่ชายเล่นกีตาร์ใช่ไหม
ครับผมพอเล่นเป็นครับผม
แล้วน่ารักจังเลยครับเก่งมั่วๆเลย
พอเล่นเป็นงูปลาปลาเนี่ยฮะร้องเพลงก็แบบพอได้แค่นั้นเอง
โอเคครับ
ครับ
ขอได้เลย
อืม ดูเสียง
เอาใครหิวใครหิวอีกไหม
ก่อนเนี่ยเสียงก็แบบ
เสียไหนนี้แหละเขาว่าเดินคอยเดิน
ชวา
ไม่ใช่หรอก
จะอะไร
ให้ไปแล้วนะ
โอเคแล้วดูนาโด นาโดให้ทุกคนดิ
อืม
นาโดบอกนาโดจะให้อะไรนะพี่เลี้ยง
ไอไม่ใช่
มาดองก็ต้องได้พี่เลี้ยงแล้ว
ไอนั่นอะไอ อาหารอะ
ก็ใช่
ผู้หญิง
ใคร
ไง
คนนี้ร้องเพลงเพราะจริงๆถ้าดีดกีตาร์เป็น
อะไรงง
นาโดให้พี่ๆเขาดังอาหารอะ
นี่คือคนที่ประกวดก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ใช่แล้ว ไม่มีคนอื่นได้หรอ
เดี๋ยวให้อาหารนะ
ขอบคุณครับ
เลขอะไรเอ่ยอีกคนนึง
183ครับ
โอเคครับใครเครียดใครง่วงบอกนะ
มัน นี่ครับเครียดกังวล
รีเรียบร้อย
เครียดเที่ยโดซี
โอ้โห
อันนั้นแก้ไม่ได้ครับผม
อันนี้หลอดจะหมดแล้วครับลืมมาเมื่อกี้ลืมหลอด
เออคนแรกคนสุดท้ายคนอะไรใครสมัครใจมาก
อ๋อ
เอาผมขอคนสุดท้ายครับผม
อ๋อผมจองแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวขอคนสุดท้ายเดี๋ยวขอคนเอ้ยเดี๋ยวขอคนที่สองขอคนที่สองจะได้ไม่ต้องกดแทนทาง
โอ้
แต่ผมบริษัท
โอ้
เอางี้ดีกว่า ใครใครนั่ง นั่งกับยืนแต่จะนับ1 ถึง 3นะ
อ่ะฮะ
3 2อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
สามไหม
เดี๋ยว
3
1 1 ถึง 3 1 ถึง 3
3 2 1
เองได้ที่
คนแรก
เดี๋ยวนี้มันมีสี่คนไม่ใช่เหรอ
คนแรกสูทเทา
มีสี่คนมีสี่คนฮัลโหล
นั่นไงหนึ่งกับสองนั่นไงน่ะหนึ่งกับสอง
ไอ้หนึ่งคน
นั่นไงหนึ่งกับสอง
เออหนูได้แล้วจะได้ไม่เป็นไรแล้ว
ไอ้
เออเดี๋ยวผมที่สามเองผมสาม
อ่ะ
เจลสับไปกราบตำรวจเลยเนี่ย
เอง
อ่ะคนที่เอ้ยสองคนสุดท้ายมา
ฮะ
สาม
เออเออไปเลย
สูตรขาวกับชวา
หนูคนที่สอง
ใช่เหรอ
ใช่พี่เขาเดี๋ยวได้คนที่สาม
ผมคนที่สาม
ได้เห็นนะ
โอเคเขานับละ
ชวาเจอกันนะชวามาก่อน
พูดได้
ทำไมผมเปิดวงขยายไม่ได้
สามคนท้วนประมาณตี 2ตี 3ถึงจะจบ โอเคครับ คนแรกเลยนะคนแรกคือบังนะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับคนแรกบังครับเริ่มเลย
เฮ้ยกีตาร์
แนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับผม องต้ารอแยะนะครับอ่านดี
กีตาร์อะไรแยะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาร้องเพลงช่วงเวลาครับผม
ช่วงไหนบอกเขาด้วย
ช่วงนี้เลยครับ
โอเค
ช่วงนี้
ก่อน
ไม่เอา สู้ครับ สู้ครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
ทิ้งฉันไว้ลำพัง
เฮ้ย
อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยฉันต้องทุกข์
เอาวิทย์ดีกว่าผมจะร้องเพลง
จมอยู่กับตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา
ไอ้เสียงดีอ่ะไอ้หนุ่มน่ะ
ไม่แพ้กว่าใคร แต่ ต้องเก็บเอาไว้ ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึก เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน
ใครเป็นกรรมการก่อน
ถึงยังเป็นอย่างมัน
กีตาร์ผมอยู่ไหนวะ
อย่างเคย
สู้ๆไหมครับ
ครับผมครับ
โอเคเอาโกยนะแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมผมชื่อโกยวอนแบริ่งนะครับผม ก็ มาประกวดร้องเพลง
ได้ครับกี่ดอกครับ
เดี๋ยวนี้ใช้เพลงตื่นจากฝันของ บาอะไรเนี่ยลาลานะ
เอาเลยครับเอาเลย
ครับผม
ไปดีเลยครับ
ตอนนี้หยับเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ
แต่เปิดตะโกนได้ไหม
เปิด shouting แล้วครับผม
เปิดตะโกนด้วย
ครับ
เปิดแล้วครับ
ประกวดร้องเพลงได้
น้องเชด้วยค่ะ
กี่ดอกคะ
ไม่ได้ค่ะเลขอะไรคะ
ไม่
36ครับเราเลขอะไร
นั่ง
เราเลขอะไร
ใช่ไหม
ได้ประกวดเลย
ไม่รู้ว่าเขินนะคะ
พี่จะจ้างเพลงอะไรมาร้องดี
พี่กัน 143
เดี๋ยวขอปรึกษาผู้จัดการ
143ค่ะ ชนนะ
เอ้ยผู้จัดการ ประกวดร้องเพลงนี้ปะ
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์
ไปไปเลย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  เฮ้ยกูชอบเพลงนี้
คอยยังจำวันนั้นที่เจ้านั้นบอกจะห่างไกล ตื่นขึ้นมาเท่านั้นคอยคิดว่ามันแค่ฝันไป โอ้ใจ ตื่นขึ้นมาจากฝันบ่มีเจ้านั้นเคียงข้างกาย หลับตาลงข้างใดก็เห็นแต่เจ้าอยู่เต็มหัวใจ คอยหูว่าเจ้าต้องไปไปถึงเวลาเจ้าก็ต้องไปจะดึงจะหลังจะไว้เท่าใดก็เพียงแต่น้ำตา
ว่าไง
ตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึง คอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า คอยคิดถึงเจ้าหูบอทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้จนตอนนี้ บ่เหมือนเดิม วันเวลาที่มันจะผ่านมาเนิ่นนาน หัวใจเจ้ายังคำนึงหาและต้องการ
ไอรีนกับบิโก้ออกเวรด้วย
เคยหักเจ้าเท่าใดก็คงต้องหักตลอดมายังห่วงหา
ไอรีนออกยัง
ยังคิดถึง คิดถึงตอนที่เฮานั้นจับมือกันอ้อมแขนที่เคยหนุนนอนจนตอนเจ้าบอกลากัน ใจที่สั่นไหวเมื่อหูว่าเจ้านั้นจากไปขอเห็นได้เพียงแต่ห่วงใยจนวันสุดท้ายตอนนี้เจ้าเป็นจังได้หัวใจดวงนี้ยังคิดถึง คอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า คอยคิดถึงเจ้าบ่ทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้จนตอนนี้ บ่เหมือนเดิมตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึง คอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า คอยคิดถึงเจ้าบ่ทุกคำสัญญาที่เคยได้ ให้ไว้จนตอนนี้ บ่เหมือนเดิมจึงได้หัวใจดวงนี้ยังคิดถึง คิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า คิดถึงเจ้าบ่ทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้จนตอนนี้ บ่เหมือนเดิ
ขอประกาศรางวัลนะ ขอ
แตม
เสียงเงียบนิดนึง
แตมแตมแตมแต
พี่ลิกเงียบก่อนพี่ลิก
รางวัลรางวัลที่สามก่อนละกันเนาะ รางวัลที่สามได้แก่ ขอเสียงหน่อยเด้อดนตรี
แตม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 
น้องไอรีนค่ะ
เพลง
ที่สามได้แก่น้องไอรีน
เฮ้ยได้ว่ะ
ตบมือหน่อยเร็วปอแปะปอแปะปอแปะ
ได้ไงวะ
ส่วนรางวัลที่สอง
เชื่อก็ได้
ได้แก่
โอ้ยเหินด้วยกูได้เปล่าเหอะ
ดนตรี
สตอรี่เหรอ
โอ้โห
หมอ
ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกัน
น้องอาโก
เดี๋ยวเรารับรางวัลเราไปได้เปล่า
ย
ได้
เอาไปยืนเรียงเลยยืนเรียงเลย
ได้ที่สองว่ะทุกคน
ไหนอ่ะ
ไอรีนยืนตรงกลางเลยค่ะ
ยืนตรงกลางมิโก้ไปชุบเคสก่อน
ได้ที่สอง
ไป
โก้ไป
รางวัลที่หนึ่งได้แก่
ฮะ
บัง
บังสี
เชิญเลยเชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, no bag. I just hit another lick and she be.